ให้ดูนะครับกริชโบราณ ขุดพบ คนมานานแล้ว สองเล่นนะครับซึ่ง ขุด เจอด้วยกันใช่ไหม
อืม
หูกัน ขุดพบก็ เจอด้วยกันนะครับกริชนี้โบราณนะ ขุดเจอพร้อมกันอยู่ในที่เดียวกัน อยู่บน อยู่ที่ตีนภูเขา ของพระผ้านะครับ แค่ต้นไรนะ
Tam tầm sâu.
ต่ำเศร้า ไม่รู้จัก
Ừ.
อยู่ใต้โคนต้นตำเสานะครับ ส่วนไอ้ไม้ส่วนด้ามนี้ก็มาทำใหม่นะครับ ทั้งสองอันนะครับทำใหม่ ในตอนขุดมาก็ ไม้ก็ ด้ามจับก็ไม่น่าจะอยู่สภาพดีแล้ว เหลือแต่เหล็กนี่แหละครับ ทีนี้ก็ด้ามจับนี่มาทำใหม่นะครับ ดูดูอันนี้ก่อน ให้ดูสภาพนะครับ ไม่รู้ว่าเป็น ของใครนะครับอันนี้ แต่ขุดค้นพบได้ ได้จะได้ไหมเขาเข้าฝันแม่ใช่ไหม อืม ได้จากการเข้าฝันนะครับ มีคนมาบอกให้ไปหาไปขุดมาก็ไปเจอนะครับ มันมีกี่ขดเดี๋ยวนับ
Áo Phật.
มันมีเก้า เก้าขดนะครับเนี่ยนับนับเพื่อไหมนี่
Ừ, Ngọc Phật. Ừ. Ừ.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าอ๋อ
Chết chết ừ.
เก้านะครับ มี ส่วนอันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันตัวนี้
Ừ,
มันขุดค้น ไม่ใช่ขุดขุดพบคู่กันเจอคู่กันนะครับเลย ให้ดูตรงนี้ อันนี้กับอันนี้เหมือน ลักษณะการสร้างเหมือนกันเลยการทำ เหมือนกัน มีตรงนี้ด้วย อันนี้ก็มีน่าจะผลิต ทำขึ้นมาที่เดียวกัน แต่ขอบอกนะครับว่าอันนี้ ดำมาเนี่ยเพิ่งทำแล้วอันนี้ก็เพิ่งทำใหม่นะครับ
น้ำเป้ามันยาว
หืม
น้ำเป้ามันยาว
อ๋อ อันอันเก่ามันด้ามไม้มันดาวใช่ไหม
อืม
สภาพเราขุดมาคือด้ามที่อันไม้อันเก่ามันที่ที่ขุดมาไม้มันจะร้าวมันเสียครับก็เปลี่ยนเป็นด้ามใหม่นะครับ แต่หน้าอายุน่าจะเยอะแล้วครับกิจนี้
อืม
นะฮะ
อืม
ก็มาให้ดูกันนะครับก็ประมาณนี้ครับ เป็นกริชโบราณนะครับ เอ่อผมก็ไม่รู้ว่าเรียกกริชว่าอะไรแต่ว่าเห็นลักษณะนี้ก็ ก็ก็น่าจะเป็นกริชนะครับ แต่ชนิดคือว่า อะไรยังไงไม่ทราบหรอกครับ นี่ ดูมีร่องรอยอะไรไหมมีตัวอักษรอะไรไหม มีตัวเขียนบ่อ่านไม่ออก
เอาไอ้น่ะ
ฮะ
มันตัวมันที่เขาใช้กระเป๋าไอ้น่ะ
อืม
เล็ก
นี่ตรงนี้นี่ มันบอกนี่ อ่านไม่ออก
อืมไม่เอา
ไม่ใช่
ไป
มีชื่อ พยายามหาดูว่ามีอะไรสลักเป็นชื่ออะไรบ้างหรือเปล่า
อืมก็เละมั้ง
ฮะในตัวเละ
เออ เล็กซ้ำจ้ะ
ใน
อืม ซ้ำตัวตัวมั้งซ้ำตัวตัว พูดเละมั้ง
อืมดูเผื่อมีตัวเลขนะครับ สามไล่สองตัวนุ่มดูไม่ออก สามสองตัว
อืม
มันคือตัวอะไร
พูดเลย
สามสองตัว
ที่พูดเลย
เอ
มันละเออ
เห็นตัวเลขนะครับ ก็ให้ดูให้ชมประมาณนี้นะครับ เป็นกริชโบราณนะครับ